สวัสดีค่ะ คุณแม่กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง papababy Official ของเรานะ วันนี้แก้วไม่ได้มาคนเดียวแหละ แก้วพาเจ้าเครื่องนึ่งขวดนมนะคะ รุ่น เอช แอล หกหกแปดแปด สามร้อยหกสิบ plus นะคะ จากแบรนด์ Finn Baby Plus ของเรามาด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะแก้วจะพาคุณแม่เนี่ยไปรู้จักเจ้าเครื่องนึ่งขวดนมนะคะ รุ่นนี้ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งออกมานะคะของทางแบรนด์เนาะคุณแม่พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย จุดเด่นหลักๆเลยนะคะของเครื่องนึ่งตัวนี้เนี่ยข้อแรกเลยที่ชอบมากๆ คือตัวถังของเขาจะมีขนาดที่กว้างแล้วก็ใหญ่มาก ซึ่งสามารถจุขวดนมทั้งคอแคบคอกว้างเนี่ยได้มากถึง สิบสี่ ขวดเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีแกนกลางด้วยนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้งานก็คือจะวางขวดนมได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยตัวถาดชั้นด้านบนเนี่ยสามารถพลิกสลับด้านได้ ในกรณีที่ถ้าขวดนมเนี่ยมีขนาดเป็นทรงขวดที่สูงนะคะ ก็คือสามารถคว่ำลงไปแบบนี้นะคะได้เลย แล้วก็ชั้นตะแกรงด้านบนเนี่ยสามารถวางเป็นจุกนมนะคะ หรือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆของน้องได้เลยนะคะ นึ่งไปพร้อมๆกันได้เลยแบบนี้ โห เจ้าตัวนี้นี่เหมาะสำหรับแม่ที่ใช้ขวดนมนะคะ หรือว่าชอบนึ่งขวดนม หรือว่ากำลังให้นมน้องเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ลองดูได้นะคะนี่แบบนี้ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ข้อต่อไปนะคะ จุดเด่นข้อที่สองของเจ้าเครื่องนึ่งนะคะ น้องคนนี้ก็คือตัวตะแกรงนะคะ ด้านล่างจะเป็นวัสดุสแตนเลสซึ่งจะมีความคงทนแล้วก็แข็งแรงมากกว่าตัวพลาสติก ตัวนี้นะคะจะไม่เป็นสนิมนะ เวลาใช้ไปนานๆ แล้วก็ถ้าเปิดออกมาจะเป็นตัวช่องใส่น้ำนะคะ ด้านล่าง จะเห็นว่าจะมีตัวปริมาณน้ำนะคะ อยู่ สองจุดนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ตัวนี้ดีมากเลยสำหรับคุณแม่บ้านไหนที่ไม่มีถ้วยตวงนะคะ สามารถเนี่ยเทน้ำใส่ลงไปนะคะ ตามช่องที่เขาวางไว้ได้เลย ตัวนี้ตัวฉนวนด้านล่างเนี่ยก็จะเคลือบด้วยตัวเทฟลอนนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้พวกคราบสนิมหรือว่าคราบสกปรกนะคะ ไม่เกาะนะคะ ก็จะใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นด้วยนะคะ ข้อที่สามนะคะ ตัวถังสามารถปรับได้ถึงสองแบบ ก็คือถ้าวางในลักษณะแบบนี้จะเป็นเหมาะสำหรับการนึ่งขวดนมอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นทรงสูง แต่ถ้าคุณแม่อยากจะปรับนะคะสำหรับนึ่งอุ่นอาหารหรือแม้กระทั่งต้มไข่เนาะก็สามารถนำตัวแกนกลางนะคะ ตรงนี้ออกแล้วก็วางแค่ถาดด้านบนพร้อมกับปิดฝาก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ก็คือสะดวกมากเลยนะคะ แค่เอาตัวถังแกนกลางออกเท่านั้นเอง ข้อสุดท้ายเลยนะคะที่ชอบมากเป็นพิเศษเลย ก็คือการใช้งานเจ้าเครื่องนี้เนี่ยแค่กดปุ่มนะคะ ปุ่มเดียว หน้าจอจะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมด แล้วก็แม้ใช้งานในที่แสงน้อยนะคะ หรือว่าในที่มืดเนี่ยเราก็ยังใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้น เวลาปรับการใช้งานนะคะ ก็จะมีหลายโหมดเลย โหมดออโต้นะคะ หรือว่านึ่งอบแห้งนะคะ ทำโยเกิร์ตอบผลไม้ หรือแม้กระทั่งอุ่นอาหารหรือว่าต้มก็ได้หมดเลยนะคะ ใช้งานง่ายมาก ถ้าเราต้องการที่จะปิดใช้งานก็แค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียว โหมดแรกนะคะ จะเป็นการอบแล้วก็นึ่งฆ่าเชื้ออัตโนมัติ กดปุ่มเปิดนะคะ และถ้าเราไม่เลือกเลย ไม่เลือกเมนูอะไรเลย ภายใน สามถึงห้า วินาทีเนี่ย ตัวเครื่องจะทำงานอัตโนมัตินะคะ เป็นเวลา หกสิบ นาที โหมดที่สองนะคะ หลังจากที่เราเปิดเครื่องแล้ว เราสามารถเลือกฟังก์ชันค่ะ เลือกเป็นนึ่งอย่างเดียวนะคะ โดยใช้เวลาประมาณ สิบ นาที โหมดต่อไปนะคะ จะเป็นโหมดอบแห้งอย่างเดียว โดยที่ตัวเครื่องจะเซตเวลามาให้ที่ หกสิบ นาทีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะคะ สามารถตั้งได้ตั้งแต่ สิบ นาทีถึง หกสิบ นาทีเลย โหมดที่สี่นะคะ จะเป็นโหมดสำหรับการนึ่งอาหาร กดเลือกฟังก์ชันไปที่ Food นะคะ ตัวระบบเนี่ยจะเซตการตั้งค่าอยู่ที่ หนึ่ง นาที แต่สำหรับการนึ่งอาหารจะใช้ระยะเวลาโดยประมาณอยู่ที่ ยี่สิบสอง นาทีนะคะ โหมดที่ห้านะคะ จะเป็นโหมดต้มไข่ ซึ่งระบบจะเซตเวลานะคะไว้ที่ ยี่สิบ นาที แต่เราสามารถเลือกได้นะคะคุณแม่ ศูนย์ถึงยี่สิบ นาทีเลย โหมดที่หกนะคะ จะเป็นโหมดสำหรับการอบอาหารแห้ง โดยที่ระบบเนี่ยจะเซตเวลามาให้อยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมง แต่เราสามารถเลือกตั้งค่าเวลาได้นะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โหมดที่เจ็ดนะคะ จะเป็นโหมดสำหรับการทำโยเกิร์ต ระบบจะเซตเวลามาให้ที่ แปด ชั่วโมง แต่เราสามารถปรับระดับเวลาได้นะคะ ตั้งแต่ แปด ถึง สิบสี่ ชั่วโมงเลย โหมดสุดท้ายนะคะ ที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์แล้วก็เหมาะที่สุดเลยสำหรับคุณแม่อย่างเราเลยนะคะ ก็คือเป็นโหมดจัดเก็บนะคะ ปลอดเชื้อแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โหมดนี้เนี่ยตัวเครื่องจะทำงานทุกๆ สาม ชั่วโมง โดยการทำการอบแห้งนะคะ ให้ภายในตัวเครื่องเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานอยู่ตลอดเวลา ก็คือให้แห้งนะคะ ปลอดเชื้อโรคอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งเราสามารถปรับตั้งเวลาได้นะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถ้าคุณแม่อยากจะให้ตัวเครื่องเนี่ยทำงานพร้อมใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สามารถเซตเวลาได้นะคะ ในแต่ละครั้งก็จะอบแห้งอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่ตอนนี้กำลังมองหาเครื่องนึ่งขวดนมพร้อมอบแห้งอยู่นะคะ แนะนำตัวนี้เลยเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์นะคะ คุณแม่ได้ทั้งนึ่งอบแห้งนะคะ อุ่นอาหารต้มไข่หรือว่าทำโยเกิร์ตหรือว่าอบผลไม้ได้หมดเลย เรียกว่าแค่เครื่องเดียวนะคะ ครบจบตัวเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาเบามากนะคะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จากปกติราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ซื้อวันนี้คุณแม่จะได้รับ gift set แถมฟรีจากทางแบรนด์อีก มูลค่ารวม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททันทีเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรับประกันให้นะคะ หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ เพียงสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ด้านข้างของกล่องแพ็กเกจได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อตอนนี้นะ แก้วขึ้นลิงก์ให้นะคะ ขวามือนะคะ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ มีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะ ลูกค้าแล้วก็อย่าช้านะคะ เพราะว่าของแถมนะคะ มีจำกัดนะ มีไม่กี่ชุดเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณแม่ เอาละค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้แก้วขอจบการรีวิวสินค้าเพียงเท่านี้นะคะ ใครมีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ตามที่แก้วทิ้งเอาไว้ให้ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย